เรามารับชมแล้วก็รับฟังข่าวกันต่อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นค่ะไปดูเรื่องของพลังนะคะการรวมพลังสู้โควิด สิบเก้า ค่ะพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นกว่า สามพัน คนเข้าร่วมงานมหกรรมรวมพลังอสมเมืองขอนแก่นสู้โควิด สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเชิดชูเกียรติอสมที่มีผลงานดีเด่นและรวมพลังสร้างสุขภาพเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนทั่วไปค่ะ งานมหกรรมรวมพลังอสมเมืองขอนแก่นสู้โควิด สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ในขณะนี้นะคะจัดขึ้นที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านโกธาตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ใกล้ๆเรานี่เองค่ะพี่แนนค่ะ
อ๋อหลังบ้านเราค่ะ
อ่ามีคุณประจวบรักแพทย์นะคะนายอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะเป็นประธานเปิดงานภายในงานก็มีนี่เลยการจัดขบวนรณรงค์เป็นการสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนานให้กับผู้ที่เข้าร่วมเดินทางนะคะ โดยตามถนนสายหลักนะคะคือเป็นสีสันให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนว่างั้นเถอะเพราะว่าขบวนของเขาเนี่ยก็จะเดินไปตามสายหลักมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านโกธาในขบวนค่ะมีการสอดแทรกการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ด้านการป้องกันโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า รวมไปถึงรณรงค์เรื่องโรคไข้เลือดออกด้วย
ค่ะ
เรื่องอุบัติเหตุด้วยเรื่องยาเสพติดด้วยค่ะและยังมีการให้ความรู้เรื่องกัญชาทางการแพทย์ด้วยซึ่งภายหลังพิธีเปิดกิจกรรมนะคะท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นท่านประธานในพิธีก็ได้มอบเกียรติบัตรอสมดีเด่นและมีกิจกรรมรวมพลังอสมเต้นแอโรบิกโอ้โห
ค่ะ
ลุกขึ้นแดนบ้างดีไหมคะพี่นันคะ
เป็นตะมวนแท้ล่ะ
<laughs> มีการแสดงบนเวทีด้วยค่ะมีการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์จับฉลากรางวัลแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันซึ่งก็มีอสมในเขตเมืองขอนแก่นเข้าร่วมงานกว่า
<laughs> ค่ะ
สามพัน คนค่ะ
ค่ะโดยรัฐบาลก็ได้ตระหนักถึงคุณค่าและก็คุณงามความดีของอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะก็ได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่อาสาสมัครสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานและเสียสละเพื่อสังคมมาทั้งปีค่ะอีกทั้งเชิดชูเกียรติของอสมด้วยนะคะให้สังคมได้รับรู้ถึงบทบาทการทำงานที่หลากหลายสาขาและก็หลายกิจกรรมในหมู่บ้านและก็ชุมชนรวมไปถึงยกระดับการทำงานของอสมและก็กิจกรรมต่างๆในชุมชนให้ดีขึ้นด้วยค่ะโดยในวันที่เป็นวันสำคัญแบบนี้นะคะประเทศไทยก็จัดมาต่อเนื่องตั้งแต่โน่นเลยค่ะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะน้องฝนจึงไม่สามารถจัดงานใหญ่ได้แบบนี้โดยอาสาสมัครก็อยู่ในพื้นที่ขอนแก่นปีนี้มารวมตัวกันค่ะโอ้เป็นตะมวนเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเป็นอสมในพื้นที่อำเภอเมืองขอน่แก่นที่มารวมกันโอ้โห
คือ ใช มันห่างหายไปโดนอ่า
สามพันคนเลยนะคะ สามพันคน
โควิดสิบเก้าเขามาเฮ็ดให้ห่างหายไปโดนบ่ได้จัดงานร่วมโตกันแบบนี้โดนแล้วน้องฝน
เยอะมาก